สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วใน เกม Thailand Channel นะครับ อยู่ผมพีทบันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเทคนิค War of Crown มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเทคนิคการเก็บเงินนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเงินในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นอย่างมากนะครับ อัพตัวละคร อัพของต่างๆนะครับ ล้วนแต่ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับ วันนี้เราหยิบเทคนิคมาให้เพื่อนๆกันนะ เทคนิคจะเป็นอะไรนั้นไปพบกันในเกมเลยครับ เกมนี้นะครับการหาเงินส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นการขายอุปกรณ์นะครับ เรื่องของ quest ด้วยขายผู้กล้าอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพามาฟาร์มอุปกรณ์เพื่อไปขายนะครับ หัวใจหลักก็คือเราต้องฟาร์มให้มันเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะแบบที่ผมลงบ่อยสุดก็คือประมาณ 7 วิเสร็จนะครับ เสร็จแบบฟาร์มเสร็จนะ จบแมตช์หนึ่งไม่ใช่ว่าเสร็จแบบอย่างอื่นนะก็ Ocean Well นะครับ จะเป็นแบบผู้กล้าก็คือ3-1นะครับ อันแรก นะฮะก็จะมี drop พวกแหวนแล้วก็ต่างหู รวมถึง drop ผู้กล้า 3 ดาวด้วยนะครับคือตอนจัดทีมเนี่ยผมจะเอาผู้กล้า 3 ดาวมาลง ก็คือ drop จากดันเมื่อกี้แหละ หรือว่าเรามีไอตัว3ดาวค่อนข้างเยอะที่ยังไม่ได้ขายนะครับ อย่าเพิ่งไปขายมันนะครับ มันสามารถมาเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้นะ ก็คือเพิ่มเลเวลให้มันแล้วค่อยขายนั่นเองนะครับง่ายๆนะฮะอันนี้พอผมเลือกตัวอื่นๆ3ดาว4ตัวเนี่ยเพื่อนๆไหวหรอได้หรอนะครับ หัวใจมันไม่อยู่ที่ตรงนี้ครับ หัวใจมันอยู่ที่การเลือกเพื่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนเป็นแนทดันเนี่ย ก็คือมี skill หมู่ใช่ไหมมันก็จะสามารถทำให้เราจบได้ใน 7 วินะครับ เอาลองมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ 7 วิจริงไหมนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ได้อุปกรณ์เอาไปขายนะครับ อุปกรณ์ 3 ดาวเนี่ยก็ขายได้ 3,000 10 อันก็ 30,000 แล้วนะครับ ซึ่ง 7 วิเนี่ยแป๊บเดียว ถ้าเรามีกระหลัดเยอะเท่าไหร่นะ ผมเอากระหลัดไปแลกหมดอ่ะ เอากระหลัดมาแลกพลังงานมา ฟาร์มตลอดอ่ะเนี่ยฮะ7 วิจริงๆ เสร็จแล้ว นี่ยังพูดไม่ทันจบเลยนะ จบแล้วนะฮะแล้วเลเวลก็ up นะ ส่วนใหญ่ผมจะประมาณเลเวล10นี่แหละครับ ฟาร์มมา4รอบเลเวล10แล้วก็เอาไปขายตัวละครเนี่ย การขายเนี่ยมันก็จะได้คริสตัลเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าคริสตัลเนี่ยก็ไปแลกผู้กล้า 4 ดาว 5 ดาวได้อีกเนี่ยก็สะสมไปได้อีกเนาะโอเค แล้วก็มันจะมีพวก wanted ด้วยนะก็คือ3-1เนี่ยมันจะเป็น item ที่เป็นแหวน Attack นะครับ ก็คือแหวน 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ มี option นะครับ ก็คือไอ้พวกเนี้ยก็ไปขายได้อีกเนาะแล้วก็ลองดูแล้วกัน ผมว่ามันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างง่ายมากๆเลยครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีหลาย map ที่ฟาร์มใช่ไหมแต่ผมว่า map เนี่ยคือเรามีแค่เพื่อนพอ ถ้ามือใหม่มาถึงผู้กล้าแล้วเนี่ยอยากจะฟาร์มเงินสบายเลยครับ ก็แค่หยิบเพื่อนมา1คนตีทีเดียวตายประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ลงหาตังค์ได้อย่างสบายมากอ่ะลองดูได้แล้วสำหรับเทคนิคการหาเงินนะ เรื่องของการหาเงินจบไปนะ ตอนนี้มันจะมีดันพิเศษนะครับนั่นคือเรื่องนะครับ แล้วก็บทเพลงของผู้กล้านะครับ ตอนนี้มันปิดอยู่นะผมจะให้ดูภาพ insert ที่ผมอัดเอาไว้นะ มี dungeon 5 stage นะครับ ก็คือไล่มานะครับ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 เป็นเนื้อเรื่องอีกอันนึงเนี่ยแหละ เป็นเนื้อเรื่องของซีเลียนะครับ ซีเลียก็คือหญิงสาวเวทมนต์อีกหนึ่งตัวนะครับซีเลียนนะครับก็ ในการฟาร์ม 5 ดันเนี่ย5 stage เนี่ยก็คือมันจะได้เป็นเค้กมา แล้วเค้กนะครับเราก็จะเอาไปเป็นการสุ่มซีเลียน หรือว่าจะไปสุ่มเป็นอาวุธเวทของซีเลียนก็ได้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ส่วนไอตัวไหนที่ ค่อนข้างจะน่าสนใจธาตุไหนค่อนข้างน่าสนใจนะครับไปดูที่สมุดสะสมนะครับ พิเศษ นะครับ แล้วก็มาดูที่อีวาลิสนะครับ ก็คือ แดนมนุษย์กลางทะเลทรายที่ตกอยู่ ใต้การรุกรานของจักรวรรดินะครับ มาดูนะครับ เจ้าตัวซีเลียเนี่ยก็ธาตุหลักเป็นธาตุไฟ ในเนื้อเรื่องก็เป็นธาตุไฟนะครับ เขาบอกว่าอันดับหนึ่งในความฮิต อันดับหนึ่งในความโหดนะครับ จะเป็นตัวธาตุไฟเนาะเพราะว่า skill ค่อนข้างแรงกว่านะครับรองลงมาเป็นธาตุมืดนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็กินให้หมดนะครับกินให้หมดเนาะก็หลักๆก็จะเป็นธาตุไฟ รองลงมาก็เป็นธาตุมืดนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ <laughs> เอาที่สบายใจนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ เพราะว่ามันมี skill ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ อย่างเนี้ย skill ปกติโจมตี 120% นะครับบวกไปอีก 30% แล้วก็บวกไปอีก 30% เป็นบวก 60% ก็เท่ากับ 180 Attack Damage นะครับ แล้วก็จะมี 100% ที่ทำให้ติดสถานะเผาไหม้ด้วย เจ๋งมากๆ เป็นอีกหนึ่งตัว ที่เราจะเอาไปล่าบอสกันนะครับ ก็น่าทำไว้เนาะสำหรับใครที่ ตัวละครแข็งขึ้นแล้ว ลงดันได้นะครับ ก็ลงเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าลง ด่าน 5 เนี่ยมันจะค่อนข้างจะคุ้มสุด เพราะว่าใช้แมนโดลิน 60 เนี่ยได้เค้กมา 40 แต่ว่าถ้าเป็นด่าน 4 เนี่ยใช้แมนโดลิน 40 แต่ว่าได้เค้กแค่ 20 เองนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆไหวในด่านสุดท้ายแล้ว ก็สู้ๆนะครับ พยายามเล่นให้มันอันหลังที่สุดแล้วรีกระหลัดเรื่อยๆเนาะ เพราะว่า ผมว่ามันค่อนข้างโหด แล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่เราจะต้อง ปั้นให้มัน skill max ให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ skill 3อ่ะขอให้มันเต็มอ่ะ แล้วก็ skill passive ก็ให้มันเต็ม เพื่อให้มันเผาไหม้ได้รุนแรงเอาไว้ตีบอสในอนาคตนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี ตัวละครมีบอสอะไรเงี้ยให้เราเล่นมากมายเนาะได้เจอหลายๆตัวผมว่าซีเรียเนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งตัวที่ skill ค่อนข้างแรงในการโจมตีเดี่ยวเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ trick สั้นๆนะครับในการเก็บเงินก็แค่เพื่อนๆมีตัวละครของเพื่อนที่ค่อนข้างโหด แล้วก็ลงไปฟาร์มแป๊บเดียวรวยแค่นั้นเองนะครับรวมถึง dungeon พิเศษที่เพิ่งเปิดในช่วงนี้ด้วยนะครับกับ dungeon เนื้อเรื่องของซีเรียนนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เกมวิว Thailand Channel ด้วยนะครับถ้าอยากให้พูดเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะครับแล้วก็ยังมีข้อมูลอีกมากมายนะให้เพื่อนๆได้เข้าไปส่องเข้าไปสืบเข้าไปเสาะหาความรู้กันนะก็คือทั้งในแฟนเพจทั้งในกลุ่มนะครับของ War of Cloud นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพีทบันก็หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย